เราก็จะวนกลับไป เดินวนกลับไปประมาณสองกิโลนี่แหละ เป็นผาแล้ว นี่ฝั่งนี้ก็จะ คนมาตกปลาเยอะเลย เราพี่น้องได้ทั้งบรรยากาศ คนก็มา เป็นการเป็นเป็นรุ่นนี้มองว่าเป็นการเป็นกีฬาอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะคะ การตกปลาเนี่ย ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนก็จะพาลูกมาฝึกตกปลาสิไหมคะ ได้บ่ได้ก็มีความสุขสิไหม นี่ เป็นกิจกรรมครอบครัวไหมคะพี่น้องเป็นชีวิต slow life ไหม พี่น้องค่ะ อันนี้ที่รุ่นนี้มองเนาะเหมือนเรามาตกปลาแล้วไม่ได้ปลาเราก็มีความสุขกลับบ้านไหม แล้วก็ ธรรมชาติสร้างสมดุลเนาะค่ะรุ่นนี้คิดนะคะ สมดุลหยังมาติพี่น้อง คนที่นี่เขาไม่ได้ไปแบบว่าบ่ได้ไปเล่นเฮี้ยนนั่นเฮี้ยนนี่บ่ได้ไปเล่นไปหากันได้ง่ายๆคือบ้านเฮานะ จะไปหาเพื่อนก็ต้องพบ ก็ต้องนัดกันล่วงหน้า นัดกันกับปกติเขาก็นัดกันไปกินข้าวสิแหม่ กินกับมีระยะเวลาด้วยค่ะสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่สามสี่ชั่วโมงก็คือเล่นไพ่เนาะสองชั่วโมง กินข้าวคุยกันกับชั่วโมงสองชั่วโมงสินะรวมแล้วสี่ชั่วโมง ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าธรรมชาติของออสเตรเลียก็จะมีที่ให้คนผ่อนคลายจังซี่แหล้ว อ่า beautiful มันบ่ค่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้หูจัก Lunee เด้อค่ะ ย่างผ่านปุ๊บเพิ่นก็ว่าแล้วเบิ่งดู beautiful bird พะนะนกน้อยไหมค่ะ แต่เพิ่นบ่บอก Lunee ก็บ่สังเกตนี่คือนกกระจิบบ้านเฮาเนี่ยค่ะ นี่เต็มอยู่ เขา ประเทศออสเตรเลียจะเล่าฟังเนาะ ที่ยิงพูดหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องขาแต่ว่าพูดอีกก็ไม่เป็นไรเนาะ มีประชาชน หลายประเทศค่ะ ยุโรปบ้างเอเชียบ้างที่เขามาตั้งถิ่นฐานมาเป็นผู้อยู่ถาวรเนาะ มาเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลีย เขาก็บ่ได้ปิดกั้นเด้ค่ะ คุณมีเงินมีศักยภาพมีงานทำที่ดีมีรายได้มี statement อยากซื้อบ้านเขาก็ให้สิทธิ์ซื้อไหมค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนคล้ายๆกับบ้านเรา ยื่น statement กู้แบงก์ ส่วนรายละเอียด Lunee ก็บ่รู้เด้อค่ะ สะพานไม้ ข้ามไปข้ามไปอันอีหยังเกาะๆหน่อยๆเวลาน้ำขึ้นมันก็ เนี่ยค่ะ ก็จะเตะก็จะอันนี้ไปเมิดไหมถ้าบ้านเราก็จะเป็นป่าชายเลนเนาะ ตรงนี้เนาะ มีคนเดินมา นี่ค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีทางเดินด้วยนะคะ มีทางเดิน ให้เดินชมนกชมไม้ชมธรรมชาติไหม เนี่ยค่ะ จะบอกว่า <laughs> มีหลายประเทศ มาอยู่เป็นพลเมืองของ เวลามีคนเดินผ่านรุ่นนี้ก็จะเอียงกล้องหนีนะคะ มาเป็นพลเมืองผู้อยู่ถาวรของประเทศออสเตรเลียเนี่ย แต่ว่าเขาอยู่อย่างสงบสุขไหม กฎหมายเขาเข้มงวด ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายคือกันไหมคะ ปฏิบัติคือกันไหมคะ แม้กระทั่งเก็บ อ่าแบล็คเบอร์รี่เนาะ แต่ว่าอยู่ในป่ารุ่นนี้ก็ก็ไม่ไปเห็นหรอกค่ะ แต่ว่าไปเห็นอยู่ทางลง ลงชายหาดคิลาเลีย ชายหาดคิลาเลียนี่สิเป็น สิเป็นอุทยานภูมิภาค อุทยานภูมิภาคก็คืออุทยาน อุทยานของของรัฐนิวเซาท์เวลส์เนาะ ประเทศออสเตรเลียเนาะ ถ้าเป็นอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็สิเป็น National Park สิไหมคะ ทางลงมันสิมีแบล็คเบอร์รี่เต็มไปหมดนะคะ ปีก่อนนู้นเคยไปทำคลิป พอพอบอกแฟนว่าเออมันมีแบล็คเบอร์รี่ฉันอยากทำคลิปฉันอยากไปเก็บ เพื่อนก็ search เลย search หาข้อมูลเลยว่าบริเวณนั้นเป็นเป็น เป็นอุทยานบอถ้าเป็นอุทยานคุณเก็บไม่ได้สินะถ่ายถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้แต่ห้ามเก็บสิไหม แล้วก็บอกว่าถ้าคุณเก็บเนี่ย มีคนโทรไปบอกอ่าหน่วยงานรัฐเนี่ยตำรวจสิมาหาเจ้าเลยทันทีเลยประมาณสิบนาทีนี่ฮอดเจ้าปั๊บเลยละว่า <laughs> อันนี้ <laughs> อันนี้บอกความจริงได้อพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นตลกเด้อค่ะบอกความจริงให้ฟัง ค่ะ ก็คือว่า เออ แม้กระทั่งคุยกับเพื่อนเขา เรื่องเรื่องนี้แหละเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันเช็คก่อนนะ ว่าเป็นอุทยานไหม ก็เลยว่าเออนอกสนดอก เขาจะแมนอันเป็นพลเมืองที่ดีคักสุคนนองสิแม่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่าเลี้ยวเห็นเลี้ยวเห็นหลังคาเนี่ยก็จะเป็นทางอ่าเป็นห้องน้ำเนาะ แล้วก็เป็นเตาย่างบาร์บีคิวฝั่งนี้ ลานลานหญ้าก็กว้างอยู่นะคะ แต่คนไม่ค่อยมา คนบ่ค่อยบ่ค่อยมานั่งแคมปิ้งมาปิกนิกทางนี้ไหมคะ ส่วนมากคนก็จะไปฝั่งตรงข้ามที่ลุนีเดินเมื่อกี้เนี่ยทะเลสาบเนี่ย ทะเลสาบกว้างนะคะ ยาวยาวเป็น โอ้ พี่น้อง หลายหลายกิโลนะคะ ประมาณสี่สิบกว่ากิโลพุ่นติความยาวของทะเลสาบ รุ่นนี้เคยหาข้อมูลอยู่จะจำไม่ได้แล้ว ขออภัยนะคะ แต่ว่า แต่ว่ากินกินอาณาบริเวณกว้างอยู่ ยาวเรียบแล้วก็ บ้านเรือนที่อยู่ริมทะเลสาบก็แบบสวยงามไหมคะว่าจะพูดคลิปนี้ให้ถึงแปดนาทีเว้าเรื่องเว้าเรื่องออสเตรเลียมีมีประชาชนประชากรมามาตั้งถิ่นฐานมาเป็นประชากรถาวรของออสเตรเลียเนี่ยหลายอีหลีเลยค่ะ เราเดินผ่านคนนี่ คือแบบ จะพบเห็นทั่วไปไหมเห็นเห็นคนเอเชีย เห็นคนยุโรป ซึ่งแม้แต่กลุ่มเพื่อนที่ไปตีปิงปองด้วยกันเนี่ยว่าแม่นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หมดละพี่น้อง เป็นคนที่มาจากยุโรป แล้วก็มีเวียดนาม มีจีน มีมีไทยรุ่นนี้คนเดียวเนาะที่ที่ไทยไทยเนาะนอกนั้นนะมาตั้งฝั่งยุโรปด้วยค่ะหลายประเทศ สเปน อิตาลี เยอรมันไหมค่ะ ส่วนมากเยอรมันเยอะ เขาก็มาอยู่ถาวรมาเป็นพลเมือง เขาก็ชอบทุกคนเวลาคุยกันเออเธอชอบไหมสิส่วนมากเป็นเป็นคำเป็นคำสนทนาพื้นฐานที่คนที่นี่เขาจะถามกันอ่าจังโลนี่ยังเสียมาอยู่เสียเขาก็สิถามว่าเธอเป็นจั่งใดเธอชอบบอออสเตรเลียเธอเธอชอบอากาศบอเธอมีความสุขบอเธอชอบชีวิตแบบแบบนี้บอยังสิไหมคะเป็นเป็นคำถามพื้นฐานที่จะเป็นบทสนทนาเบื้องต้น ของหมู่พวกที่สิถามกันนะคะ พี่น้องค่ะแปดนาทีกว่าแล้วลงก่อนบัดนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ